ถึงเวลาที่เราจะเล่นเก้าอี้ดนตรีกันอีกครั้งนะคะ
นี่ก็คือถูกเรียกคิวมาแล้วนะคะกำลังเดินเข้ามาในห้อง ในฮอลล์ที่แบบขั้นตอนต่อไป เรามานั่งรอแล้วนะคะ ก็ จะที่แบบ ได้สแกน คิว อาร์ code ที่อยู่ในโทรศัพท์ คือระบบระเบียบดีมากเลยพอสแกนปุ๊บก็คือมี message เข้าโทรศัพท์เราเลยเว้ย
ลงเข็มนะ เดินยานะคะ หลังฉีดไปถ้าเกิดว่ามีอาการปวดมากหรือว่ามีไข้ทานยาพาราได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้นั่งดูกันอีกสิบห้านาทีนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้ามีผื่นขึ้นแน่นหน้าอกหายใจลำบากเนาะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรอดูอาการ เขาให้นั่งรอดูอาการทั้งหมด สิบห้า นาที ตอนนี้นั่งมาประมาณ สอง นาที รู้สึก แสบๆแล้วนะคะ
ก็คือวันนี้มิวไปฉีดวัคซีน sinovac มานะคะ โดสแรก ก็มิวอะลงทะเบียนกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ มิวก็เลยเลือกวันที่เร็วที่สุด เพราะมิวอะคิดว่าแบบมิวอยากจะฉีดยี่ห้ออื่น มิวก็เลยเหมือนฉีดที่มีอยู่อะให้เสร็จให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้แบบได้ฉีดยี่ห้อใหม่เร็วที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ คือเหมือนกับอาชีพมิวอะต้องแบบออกไปเจอผู้คนเยอะเนาะ มิวเป็นช่างแต่งหน้าไปกองถ่ายไปอะไรเงี้ย เจอคนเยอะมาก แล้วคือถ้าระหว่างเนี้ยเราออกไปทำงานโดยไม่มีวัคซีนอะ เออ มิวก็กลัวไง มิวก็รู้สึกว่าแบบ หลายๆอย่างอะ มิวกลัวว่าวันนึงสมมติในเดือนหน้ามีมาตรการออกมาแบบที่กองถ่ายเขาทำกันเองว่าเออขอช่างที่มีวัคซีนนะ เพื่อเข้าไปทำงานแล้วเราไม่มีวัคซีนเราไม่มีความพร้อม แล้วก็เหมือนเสียโอกาสทำงานไปอะไรเงี้ย คือมิวก็คิดหลายอย่างมาก คิดเยอะมากในการจะไปฉีดอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าเออเราจะแจ็คพอตไหมอะไรเงี้ย คือมันคิดเยอะมาก แต่ก็คิดถึง ความเป็นอยู่แบบอาชีพการงานมันอาจจะจำเป็นอะไรเงี้ยมิวแค่คิดอย่างเงี้ยนะมิวก็เลยรู้สึกว่าเออมิวต้องฉีดอะไรที่มันมีตอนนี้คิดเผื่ออนาคตอีกว่าถ้ามันมียี่ห้ออื่นเข้ามาเงี้ยมิวก็จะได้แบบฉีดเร็วแต่ถ้าสมมติเราฉีด sinovac ช้ามิวก็อาจจะได้ฉีดยี่ห้ออื่นช้าด้วยเพราะมิวไม่รู้ว่าการที่เราได้รับวัคซีนไปแล้วครบโดสไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะฉีดยี่ห้ออื่นซ้ำเข้าไปได้อีกภายในกี่วันกลัวมันมีแบบกำหนดการแล้วมันยิ่งทำให้แบบเราต้องรอไปอีกอะไรเงี้ยแล้วมิวก็อยากเดินทางอยากไปต่างประเทศ มากแล้วเผื่อมิวมีงานที่จะต้องไปทำต่างประเทศเงี้ยมิวก็เลยอยากจะแบบมีความพร้อมอ่ะเออคือมิวคิดหลายอย่างมากทีนี้คือที่มาทำรีวิวมิวก็ไม่ได้แบบว่ามารีวิวเชิญชวนให้ใครไปฉีดไม่เกี่ยวนะคือแค่รีวิวเลยว่าเออเราไปทำมาแล้วก็คืออาการยังไงเกิดอะไรขึ้นนะคือเหมือนจะบันทึกเป็นประสบการณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้โดสแรกผ่านมาแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่มีอาการอะไรเลยคือดีมากมิวก็คือแค่ไปตรวจแบบว่าแบบข้อมูลถูกต้องนะแล้วก็ได้รับวัคซีนนี่นี่นี่เป็นแบบบันทึกประวัติแล้วก็ให้พี่พยาบาลฉีดซึ่งพี่พยาบาลน่ารักมากเขาอายุไม่เยอะแต่ฝีมือดี คือโชคดีของเรามากนะคะเทคนิคการฉีดก็คือไม่ให้ฉีดอย่างนี้นะให้แบบยกแขนขึ้นมาหน่อยเหมือนเขาก็จะให้เท้าเอวแล้วก็ก็ฉีดเข้าไปเว้ยคือเบาเบากว่าเข็มทุกอย่างในโลกนี้ที่เคยเจอ มันอาจจะไม่เมื่อยนิดนึงนิดเดียวมากๆเลยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรเนาะตอนแรกอ่ะมันจะแสบ แบบ นั่งสิบห้านาทีแรกมันจะแสบแบบเหมือนแบบยามันวิ่งไปตามเส้นเราอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ระยะเวลาทั้งหมดในการทำนะก็ใช้คร่าวๆนะคะสามสิบนาทีในการเข้าไปในการเข้าแถวในการรอในการฉีดเสร็จกลับออกมาแต่ไม่รวมแบบว่าวนรถจอดอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องเผื่อเวลาแบบสี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะในการที่จะไปทำกิจกรรมนี้นะคะ ข้อควรปฏิบัติก็ ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆห้ามออกกำลังกายงดออกกำลังกายไปก่อนนะคือมิวคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้ามีผลข้างเคียงหลังจากฉีดอ่ะจะได้รู้ว่ามาจากวัคซีนจริงๆไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราออกกำลังกายแล้วหรอปวดเมื่อยอะไรเงี้ย ก็งดแอลกอฮอล์อะไรนู่นนี่นั่นเนาะจริงๆข้อควรปฏิบัติทุกอย่างมันจะมีถ้าเราลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะบอกเขาก็จะแนะนำหมดซึ่งกับสถาบันอื่นที่เปิดมิวไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างนะมิวรู้จักแค่ที่นี่กับแอปหมอพร้อมซึ่งแอปหมอพร้อมอ่ะมิวยังไม่ได้คิวนึกออกปะมิวได้คิวของที่นี่ก่อนมิวก็มาฉีดของที่นี่ก่อนเพราะมิวอยากฉีดให้เร็วที่สุดแบบที่มิวบอกก็คือ มิวจะได้ไปฉีดยี่ห้ออื่นให้มันเร็วขึ้นอีกอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยคือการ plan ของตัวเองการตัดสินใจของตัวเองนะแต่สำหรับคนอื่นอ่ะก็ คิดเอาเองคิดดีๆสำหรับชีชีวิตใครชีวิตมันแบบว่าเข้าใจเลยว่ามัน บอกกันไม่ได้หรือแบบมันแนะนำกันไม่ได้ไม่ได้เลยแต่อันนี้คือแค่รีวิวประสบการณ์ของตัวเองที่แบบผ่านมาแล้วแค่นั้นเองนะคะโอเคไปนอนกันละบาย โอเคมาอัปเดตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกมานะคะ ก็อาการไม่มีอะไรเลยยังมีมีปวดๆตัวนี้นิดนึง ถ้าเรายกขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะรู้สึกปวด ซึ่ง แปลว่าทั้งหมดทั้งมวลอะมันไม่มีอะไรเลย เพราะว่าปวดอันนี้ปกติมากสำหรับการฉีดวัคซีนใช่ไหม แล้วมันก็รู้สึก ไม่เมื่อยคอ แต่อันเนี้ยน่าจะนอนตกหมอนเมื่อคืน เพราะว่าถ้าเมื่อย จากวัคซีนน่าจะเมื่อยทั้งตัว แต่นี้แบบเมื่อยแค่ช่วงอย่างนี้นะคะ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรโชคดีมาก คือลุ้นแทบตายว่าแบบ จะเกิดอะไรขึ้นไหม จะเกิดอะไรขึ้นไหม เพราะว่าตอนสองทุ่มเมื่อคืนน่ะ มิวรู้สึกชาๆที่มือแบบทั้งแขนนะ แล้วก็ขาข้างที่ฉีด แต่ว่า ก็คุยกับเพื่อนที่เป็นเภสัชเขาก็บอกว่าก็ ก็เกิดขึ้นได้เป็นปกติ ไม่ได้เป็นอาการแบบอันตรายหรือว่าแพ้ยาอะไรเงี้ย โอเค พอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็มาอัปเดตสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว จะไปลุ้นโดสสองอีกสองอาทิตย์ค่ะ